มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ องค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลกำไรกับพันธกิจของมวลมนุษยชาติ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เอาเฮ้ย เอา เอาเออลูก
ฮะ
โอ้ยเออแม่แม่ ทำไมจะไม่นอนอีกอะลูก โอ้ย แม่
อะไรอ่ะ
ลงน้ำไปแล้ว
เอ้า นี่หนูจะนอนแล้วนะลูก
อ้าว
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
ไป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 นอนก่อน โอ้ยปวดคอ โห แหงอะแม่ อ๋ออ๋ออ๋อ เป็นเด็กดื้อมันจะโดนอะไร
จุ๊บ
โอ้โหงั้นจุ๊บเลยนะครับอืม
โดนเปียสิ
โอ้ยไม่เปี้ยหรอก
ไม่โดนเปี้ย
เลโก้เมื่อวานป้าขอโทษนะครับที่ป้าป้าเมาอะเมามันเป็นยังไง
เมาก็ไม่ดีรู้สึกไม่ดี
อืม เดี๋ยวป้าป้าไปทำงานก่อนนะครับ นะ เอาอะไรแม่แม่
เอา ของทั้งบ้านน่ะหมดเลย หมดเกลี้ยงเลย
โหหมดเลยเหรอโก้ครับ
อือฮึ
เอาอะไรไหมครับ
แล้วก็อยากเอารถไฟเก้าเก้าเก้าฮะ
โหลูกอันนั้นมันแพงเล่นของเก่าไปก่อนแล้วกันเนาะ
ว่าแต่ป้ามีไหม เอาของหนูก่อนไหม
เฮ้ยแค่นี้เองมีแต่ว่าของเล่นเนี่ยเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันนะ <laughs> นะเดี๋ยวมาไปละ
เอ้า ป้ ป๊าลืมแมสอะ
อ้าวเพื่อนเฮ้ยมาแล้วเหรอ
เฮ้ยมึงอ่ะไปนั่งนู่นนั่นน่ะใกล้ๆกันน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงนั่งก่อน
ให้กูนั่งก่อนเหรอ
เออมึงนั่ง
ถ้าให้กูนั่งก่อนมึงลุกก่อนเลย
โห
เดี๋ยวกูจะนั่งก่อนมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงนี่เอามุกปีเก้าสิบบุญชูมาเลยเนี่ยโอ้โห
<laughs> ก็มุกมึงอ่ะ
โหมาแรงนะมาแรงนะเนี่ยโอ้โห
<laughs> เฮ้ย
มากันนานหรือยังล่ะ เฮียไม่ได้เลทใช่ไหม
นี่เฮียเฮียนุป่ะอ๋อ อ๋อเฮียนุเฮียนุสวัสดีครับเออคือว่าผมมีเรื่องจะเออคือฮะ
เฮ้ย ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยคุย แต่แมสแม่งสวยว่ะ
คนนี้แหละลดดอกเบี้ยเฮียจัดให้ คนที่เป็นเจ้าพ่อเงินกู้รวยโคตรละเลยว่ะ
จริงเหรอ
เออเนี่ยแหละคนนี้แหละ
โอ้
เฮ้ยแต่กูว่ามึงนะมึงเอาแมสออกเถอะว่ะนะ แม่งกูฉีดไปแล้วสองเข็มไม่ต้องกลัว
เฮ้ยแต่แบบสายพันธุ์ใหม่แม่งมาเพียบเลยนะมึง
มึงไม่ต้องไปกลัวสายพันธุ์ใหม่หรอกเงินน่ะต้องกินข้าวนะมึงต้องเติมน้ำมันลูกเมียมึงก็ต้องเลี้ยงบ้านก็ต้องผ่อนมึงเชื่อกูดิและเราเนี่ยต้องทำมาหากินอยู่กับปัจจุบัน
เอาเออ เฮ้ย
โอ้โหแม่งไปสักไกลเลย <laughs> เจ็ดเคแจ็คพอตกูแตก กูรวยแล้วมึงมาดูมึงมาดูนี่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 มึงดูนี่เนี่ยเงินเข้ากูมาเห็นไหมน้ำเงินสามแดงสี่สูตรกูนี่ไม่ธรรมดา
เฮ้ย
เออ
นี่โอนเข้าเลยเหรอ
เอา ของมันง่ายเว้ยของมันทำง่ายมึงเชื่อกูดิมึงดูนี่นี่นี่กูจะสอนง่ายเนี่ย
เฮ้ย แล้วมันโอนมาเท่าไหร่วะ
นี่แสนหนึ่งเนี่ยวันนี้กูได้แจ็คพอตมา เฮ้ยมึงสนป่าวะ เนี่ย
สนดิ แล้วมันต้องเริ่มต้นเท่าไหร่วะเนี่ยลงทุนเนี่ย เอ้ยนี่นี่ได้ปะวะ
สองแสน แม่งเกาจิ้งเมืองไทย
เฮ้ยจริงเหรอ
เนี่ยเงินเข้าแล้วสอง
สองแสนเหรอ
เออ
เฮ้ยโอนเข้าเลยวะ
เอาเงินมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยได้ช่องทางการทำเงินใหม่แล้วนะรับรอง ปัง
ศิวลีแลนด์พร็อพเพอร์ตี้แหล่งศูนย์รวมขายที่ดินทำเลทองทั่วประเทศไทย นึกถึงศิวลีแลนด์พร็อพเพอร์ตี้ โทร ศูนย์ หก สาม แปด เจ็ด เก้า หก เก้า หก ห้า กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ สังกัดกระทรวงยุติธรรม เพื่อให้ประชาชนได้รับการคุ้มครองจากภาครัฐอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม สังคมรู้หน้าที่ เคารพสิทธิมนุษยชน ได้รับการคุ้มครองอย่างเป็นธรรม โดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ โปรแกรมบัญชีออนไลน์ นวัตกรรมใหม่ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ติดต่อสอบถาม ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สอง สาม หก สี่ และ ศูนย์ สอง สอง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า สี่ เก้า บริษัทบัญชีออนไลน์ ประเทศไทยจำกัด ประหยัดประโยชน์อย่างคุ้มค่า เอ็นเซฟ สายพลังงานประหยัดน้ำมัน นวัตกรรมใหม่ สำหรับรถยนต์ นึกถึง เอ็นเซฟ ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สอง หก สาม หก หนึ่ง เก้า หก ห้า สายพลังงานประหยัดน้ำมัน นึกถึง เอ็นเซฟ